ดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวโพนี่ทั้งหมดกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ep ที่ สองแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือคลิปไม่ดียังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Fluttershy นะคะ รุ่น Double Power นะคะ ตัวใหญ่ นะคะ นี่ผมยาวมากเลยดูแลมากเยอะดูแลยากมากเลยนะคะ นี่เป็นเพกาซัสนะคะ นี่ขนาดหวีผมแล้วนะคะ ดูแลยากมากเลยเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะ ดูแลยากมากโอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Princess Celestia นะคะ ก็มีโหตัวใหญ่ ก็มีเป็นอันนิคอนนะคะคิตตี้มันก็จะเป็นผ้าทิศนะคะ มีสร้อยคอแล้วก็รองเท้านะคะ โอเคค่ะ ตั้งกล้องแป๊บนึง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Rarity นะคะ เป็นรุ่นคิตตี้มาเมจิกนะคะตรงขาสามารถสแกนกับเกมได้ด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น Fluttershy เป็นรุ่น Equestria Girl นะคะ เป็นเพกาซัสนะคะ แล้วก็รองเท้าสวยมากเลย อันนี้ก็เป็น Pinkie Pie นะคะ เป็นรุ่น Equestria Girl เหมือนกัน จาก แมคโดนัลล์ นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่ดีไงก็ต้องขอโทษนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย